ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผู้ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปนี้เราก็อยู่ในแอป Shopee นะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนะครับชำระเงินผ่าน True Money Wallet กันนะทุกคนสำหรับใครที่ไม่อยากเก็บเงินปลายทางหรือมีธุระอยู่นะทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนแล้วกัน หลังจากที่ผมทำคลิปไปในปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะทุกคนชำระเงินผ่าน True Money Wallet ไป ซึ่งคลิปนั้นไม่สามารถทำได้แล้วนะทุกคนหลังจากที่ Shopee ออกข่าวมานะทุกคนว่าเฮ้ยถูกดูดเงินถูกอันนู่นอันนี้นะทุกคนก็ขอไม่พูดดีกว่านะก็คือจะตัดปัญหาออกไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะทุกคนนี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนดูนะเนี่ยก็คือเราไม่สามารถทำการล็อกอินผ่านบัญชีธนาคารแล้วก็เป็นบัญชีอะไรอ่ะทุกคนเป็นบัญชีบัตรเดบิตเครดิตได้นะทุกคนผมลองทำดูแล้วนะทุกคนผมว่าจะทำเป็น อี พี ที่สองนะทุกคนสำหรับการชำระเงินผ่านเดบิตตัวนี้ก็คือไม่ได้แล้วนะไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกันไหมกับบัญชีธนาคารนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะทุกคนสำหรับตัวนี้ผมว่าง่ายสุดๆนะในปี สองพันยี่สิบสาม กันนะทุกคนก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนนะครับทำการกดคลิกออกไปก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวกดคลิกออกไปก่อนทุกคนเนี่ยแล้วหลังจากนั้นนะทุกคนให้เพื่อนนะครับเลือกสินค้าได้เลยที่เพื่อนจะชำระเงินนะทุกคนง่ายๆแค่นี้นะทุกคนก่อนอื่นเดี๋ยวเราเลือกก่อนนะทุกคนว่าเราจะเอาตัวไหนนะ อืมเอาตัวไหนดีทุกคนเอาตัวนี้ละกันเอาตัวนี้ละกันนะครับหลังจากนั้นเราก็ทำการกดซื้อสินค้าทุกคนเลือกเคสกันก่อนนะทุกคนว่าจะเป็นยังไงเนี่ย เออ เอา อาร์ จี ธรรมดาละกันนะทุกคนรุ่นนี้ผมใช้อยู่นะ นี่อันน่าจะเอาแบบนี้แหละหลังจากนั้นนะทุกคนก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการกดคลิกซื้อสินค้านะตรงนี้นะครับสำคัญมากๆเลยนะทุกคนสำคัญมากๆเลยนะให้เพื่อนๆนะครับเลือกคลิกวิธีการชำระเงินให้เพื่อนๆเลือกเป็นพร้อมเพย์ทุกคนเลือกเป็นพร้อมเพย์นะในปี สองพันยี่สิบสามชำระเงินผ่าน True Money Wallet นะหลังจากนั้นก็ทำการกดคลิกยืนยันนะครับกดคลิกยืนยันนะมาดูกันว่าเราจะสามารถชำระเงินได้ไหมนะทุกคนหลังจากนั้นนะทุกคนหลังจากนั้นนะให้เพื่อนนะครับทำการกดสั่งสินค้านะทุกคนกดสั่งสินค้าได้เลยนะ หลังจากนั้นจะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับให้เพื่อนนะครับทำการกดบันทึก คิว อาร์ Code หรือแคปหน้าจอ คิว อาร์ Code ไว้ก็ได้นะครับตัวนี้จะมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่เพื่อนจะต้องชำระเงินทุกคนจะต้องชำระเงินออกมานะทุกคนไปดูกันว่าเราจะสามารถชำระเงินได้ไหมนะทุกคนก็ทำการกดคลิกบันทึก คิว อาร์ Code ทุกคน คิว อาร์ Code หรือแคปหน้าจอไปก็ได้อะแคปหน้าจอง่ายดีทุกคนแคปหน้าจอนะหลังจากนั้นนะให้เพื่อนนะครับกดไปที่ True Money Wallet หลังจากที่เพื่อนทำการกดคลิกเข้ามาแล้วนะทุกคนก่อนที่เราจะไปทำการชำระเงินนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ยืนยันตัวตนนะ เพื่อนๆไปยืนยันตัวตนได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะทุกคนหรือปั๊มปตทก็ได้นะทุกคนใกล้บ้านเพื่อนๆนะครับเพียงแค่ใช้บัตรประชาชนอย่างเดียวเท่านั้นแล้วก็บัญชี wallet ของเราได้แหละนะทุกคนเพียงบอกกับพนักงานว่ายืนยัน wallet นะทุกคนแล้วก็ไม่เสียตังค์สักบาทนะทุกคนในการยืนยันตัวตนนะในปี สองพันยี่สิบสาม อย่าลืมไปทำนะถ้าไม่ทำตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะไม่สามารถทำการชำระเงินได้หลังจากนั้นนะให้เพื่อนๆนะครับเลือกคำว่าสแกนทุกคนเลือกคำว่าสแกนนะจะเจอหน้าตาแบบนี้แหละให้เพื่อนๆเลือกรูปภาพตรงกลางนะทุกคนกดคลิกเข้าไปได้เลยหลังจากนั้น ให้เพื่อนๆเลือกรูปภาพนะทุกคนที่เพื่อนๆจะทำการชำระเงินก็คือ คิว อาร์ Code ของเพื่อนๆนั่นแหละหลังจากนั้นทำการกดจ่ายเงินนะทุกคนตัวนี้เพื่อนๆก็สามารถทำการชำระเงินได้แล้วง่ายๆแบบนี้นะทุกคนเข้า True Money Wallet ชำระผ่าน True Money Wallet ในปี สองพันยี่สิบสาม นะเพราะตัวนี้นะครับผ่านเดบิตเครดิตบัญชีธนาคารพวกนี้ไม่สามารถทำได้แล้วหลังจากที่ Shopee นะทุกคนมีประกาศใช้ตั้งแต่เดือนธันวาปีที่แล้วนั่นแหละนะทุกคนเพื่อนๆลองไปทำดูได้ง่ายๆแค่นี้ในปี สองพันยี่สิบสาม อย่าลืมไปยืนยันตัวตนก่อนได้นะทุกคนแล้วก็สำหรับใครที่ชำระได้นะทุกคนเม้นใต้คลิปหน่อยละกันว่าเพื่อนๆสามารถชำระผ่าน True Money Wallet ได้หรือเปล่านะทุกคนสำหรับใครที่ได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เม้นใต้คลิปหน่อยละกันนะโอเคนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้หรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ